เห็นครับ ดังๆหน่อย
ไปทำงานอีกสิบวันแล้วค่ะ bye bye น้องกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ see you นะ see you โอ้คนเก่งของแม่เป็นหนุ่มแล้วจริงๆด้วย bye bye ครับ
วันนี้มาทำอะไรอะลูก สวัสดีครับ พวกเรา TGA TinnTinn Goes Around นะครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในบรรยากาศที่ต่างออกไปนะครับ เนื่องจากภรรยาเนี่ยต้องไปทำงานนะครับ ประมาณ สิบ วัน เจ้าลูกชายก็เลยเกิดอาการเศร้านะครับ ครั้งนี้ก็เลยจะพามาเที่ยวทะเลนะครับ เพราะลูกชายเนี่ยชอบเล่นทรายมากๆ นี่เราก็มาอยู่กันที่บ้านไม้บนหาดชะอำนะครับ แต่ครั้งนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้มากางเต็นท์ของเราเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับนี่แหละครับ อย่างที่เราบอกไปว่าครั้งนี้เราไม่ได้เอาเต็นท์ของตัวเองมานะครับ ครั้งนี้เราขอมานอนเต็นท์ของรีสอร์ทนะครับ บ้านไม้บนหาด เขาก็จะมีเต็นท์ติดแอร์ให้บริการ สามหลังนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดทรายสีขาว ต้องบอกเลยว่าหาดทรายสีขาวเนี่ยนุ่มมากๆ ละเอียดมากๆนะครับ
เอ็นแม่โดนออย
นี่ก็เป็นบรรยากาศของเจ้าตินนะครับ พอมาถึงก็ขอมานั่งเล่นทรายเลย โอเค ทำอะไรอะลูก โอ้ ตักหอยขึ้นมาเหรอ ไหนดูสิ
เอ็นไหม
เก่งสิ
ว่าดีมันโปรไหม
โปรสุดๆ มาดูบรรยากาศภายในเต็นท์มั่งนะครับ ก็คือสะดวกสบายมากนะครับ ในเต็นท์แต่ละหลังเนี่ยก็จะมีแอร์ให้บริการนะครับ เป็นแอร์แบบเคลื่อนที่นะครับ อันนี้เราก็แจ้งเขาว่าจะมาเข้าบริการมีผู้ใหญ่สาม มีเด็กหนึ่งนะครับ เขาก็จะจัดเตรียมที่นอนให้ มีโต๊ะ มีน้ำร้อน มีชุดเก้าอี้ให้นะครับ สะดวกสบายมากๆ นี่ก็อย่างที่บอกครับว่ามีเต็นท์ติดแอร์สามหลัง และที่นี่เขาก็ยังมีบ้านพัก แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วย ซึ่งลานกางเต็นท์ก็คือหาดทรายขาวๆนี่แหละครับ หลังจากขนของเซ็ตของเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาซื้ออาหารทะเลนะครับ แถวนั้นก็ประมาณ สิบ กว่ากิโลครับ ก็จะมาถึง เอ่อ ปูชักสะพานยกนะครับ ก็เป็นตลาดอาหารสดนะครับ วิถีแบบชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่นี่ก็จะมีอาหารทะเลอาหารสดมากมายเลยนะครับ กุ้งหอยปูปลา มีให้เลือกกันเพียบเลยทีเดียว เรามาตอนเย็นก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นบรรยากาศของสะพานนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศก็ดีมากๆ แล้วก็สะพานอันนี้เป็นสะพานที่มีคนใช้จริงๆนะครับ แต่ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศนะครับ แม่ก็ขอมาถ่ายรูป และนี่ก็บังเอิญมาเจอเจ้าตัว นำโชคนะครับ ว่ายมาพอดี นี่ครับบรรยากาศยามเย็นของปูชักสะพานยกนะครับ วิถีชาวประมง หลังจากได้ของมาแล้วก็ขอมานั่งชิลๆพักก่อนที่จะทำอาหารนะครับ
จานนู้นจานนี้
ตินชอบมาทะเลไหมครับ ไหนหันมาบอกพ่อชอบมาทะเลเปล่า
ชอบหมา
ชอบอะไรบ้างครับ
ชอบแตนชอบน้ำชอบ
อากาศดีไหมครับ
อาหาร
สูตรสำเร็จของคนมาทะเลนะครับ มีเตานะครับ มีถ่าน เดาได้ทันทีเลยว่ายังไงก็ต้องปิ้งย่างอาหารทะเลแน่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ เครื่องพ่นไฟ นี่ อันนี้เราก็มีย่าง มีซื้อกุ้งหอยปูปลามานะครับ เดี๋ยวก็เตรียมมานั่งกินกันครับ อันนี้น้องตินก็มาขอช่วยย่างด้วย เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามีอะไรกินบ้าง ทำอะไรครับ ปวดฉี่แบบเมื่อกี้ฉี่เหรอ
ไม่ยอมสิตั้งแต่เย็น
เป็นไงใช้ได้ไหมแม่
ใช้ได้อร่อยมาก
อาหารสดมากเลยเนาะ
สด สดมากเลย
ดูปู่กับหลาน อาบน้ำแล้วสบายไหมครับ
สบายอ่ะ
ครับ
ปูจับมันปูจับมัน
บอกเขาว่าอย่าดื้อนะ
อย่าดื้อนะ อ้ามไปแอนไอคนอื่นนะ
ห้าม <laughs> ไปแกล้งคนอื่น
มันใจดีเลี้ยงมันด้วย
อ๋อ โอเค
อามแยนอันแยนอันนี้
อ๋อ
ดินเอาไปอันอนเลย
อ๋อ ถ้าแย่งกันกินตินเอาไปขังกรงเลยนะ ห้ามนะ โอเคนะ โอเคไหมด็อก
ไอ้นี่จะ จะเปลี่ยนอันตัวอันไรเนี้ยต้องไปอาบน้ำ
และนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ต้องบอกเลยว่าสถานที่จริงนี่แบบสวยมาก บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็จะมา รีวิวแบบละเอียดกันนะครับ เริ่มจากทางเข้านะครับ พอเข้ามาจากทางเข้าเนี่ย ขวามือเราก็จะเจอกับจุดเป็นจุดเหมือนจุดเช็คอินแหละครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับ คอยสอบถามนะครับว่าเรามาพักที่ไหนอะไรยังไง อันนี้พอมองผ่านจุดเช็คอินไปไกลๆนู่นสีฟ้าๆเขียวๆอันนั้นคือห้องน้ำนะครับ อ่า อันนี้พอเราขับรถเข้ามาเรื่อยๆก็จะถึงที่ติดหาด ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่เรานอนพักนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลานจอดรถเลย ก็สามารถโหลดของแล้วก็ อ่า ขนของไปทางหลังเต็นท์เนี้ยได้เลยนะครับ อันนี้มาดูอีกมุมหนึ่งจากทางเข้า มาตรงหลังเต็นท์ ถัดมาก็จะเป็นลานจอดรถ แล้วก็จะมีบ้านพักอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้ประมาณหนึ่ง แต่รู้สึกว่าเขากำลังจะทำที่จอดรถอยู่ ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นตรงนู้นก็คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำกัน พอมาถึงห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกชายหญิงนะครับ ด้านหน้าก็จะมีอ่างล้างมือ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของผู้ชาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำ ผู้ชายนะครับ ห้องน้ำผู้ชายก็จะมีทั้งหมด ห้า ห้องด้วยกันนะครับ โดยในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น เป็นทั้งห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องส้วมนะครับ รวมกัน นี่นะครับ บรรยากาศภายในก็จะเป็นเหมือนกันทุกห้องนะครับ หลังจากออกมาจากห้องน้ำแล้วเราจะพามาดูตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ ก็สามารถสั่งอาหารเบาๆสั่งเครื่องดื่มได้นะครับ มีคาเฟ่ด้วยก็สะดวกสบายมาก อันนี้เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูบรรยากาศของ หาดนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งรถมาจอดกางเต็นท์ มีคนที่เลือกกางเต็นท์ใกล้ๆทะเลนะครับ ตรงแนว ต้นมะพร้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ที่เรานอนกันนะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอมานั่งดริฟกาแฟยามเช้าสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขอมาสรุปนะครับ การมาเข้าพักที่บ้านไม้บนหาดชะอำนะครับ สำหรับการเดินทางก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ ค่าพักของเต็นท์ติดแอร์นะครับ ก็คือ สองพัน บาทนะครับ ครั้งนี้ผมมามีผู้ใหญ่ สาม แล้วก็มีเด็กหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้แพงนะครับ ปกติต้องบอกก่อนว่าช่องผมก็จะพาไปแคมปิ้งจะใช้เต็นท์ของตัวเองนี่แหละครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็มีความพิเศษตรงที่เราลองมา นอนเต็นท์ติดแอร์กันบ้างในฤดูร้อนก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ ได้มานอนเต็นท์ติดแอร์ แต่กลางวันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะร้อนหน่อย แต่กลางคืนก็คือสบายนะครับ สำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าดีมากๆ เจ้าตินลูกชายนะครับ ได้มาเล่นทรายสนุกสนานมากๆ ที่นี่ถ้าเกิดเอาเต็นท์มาเองก็สะดวกสบายอยู่นะครับ แต่กลางวันก็อาจจะอากาศร้อนหน่อย ก็อาจจะต้องเตรียมตัวกันมา แต่โดยรวมถือว่าดีมากครับ แนะนำเลยครับ สำหรับบ้านไม้บนหาดชะอำนะครับ